ปัตถิตังตุมหังกิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโส ยะธา
สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโรโค
โร โก
วินาศตุมาเต
โตมาเต ภ
ภวันวันต
วัต วันต
รายโย
โสเก
สุขี
ติ
ทีขายุโกภวะ
อา
ภิวาทนาเส
ธนาเส
เลสเนจังวุ
เล จังวุฒาป
ธาปจายโน
จา ยโน
จันตารโอธรรมาวัน
ธรร สันติ
ติอายุวันโนสุขัง ภา
อาลังอายันสติอายันจากโอสรอยเพลงเลยอัน
ลั ง ทังขินาทินนาสังฆังภิสุปฏิทิตาทีคารันตังหิตายาสทา
เทตาเท ก สทานาโส
อุปกรรมปฏิโส
อุป กัปปเตโส
ยาติธรรมโมจะอายังนิทานสิโตเปตานาโปชาจัก
ติ จะอายังเน สิโต เปตานาโพชาจกตา
อุลาราพลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุเอหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต
พลัญจะภิ ตุมเม อิมินา
ปุญญกัมเมนะอุปัชฌายากุณตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทราจาโลกัมปาลาจันเทวันตายะโมมิตามนุสสาจมัจจตาเวริกาปิจาสัมเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจวิติตังเพนตุขิปังปะเปทะโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุรเพเจวตันอุปาทานเจตนังเยสันตาเมหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุจุจิตตังสติปัญญาสันเลโกวิริยาเมนามาราลพันตุโนกาสังกาตุญจวิเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมะเตโตตมานุภาเวนวโรกาสังลพันตุมา
ยังเกณเจกุตลังกัมมังก
กตปังวิริยังมมากายเยนวาจามนสาติระเสสุกตังกตังเยสันตาสัญญิโนอัตติเยจะสัตตาอสัญญิโนกตังปุญญาพลังไมหังสัพเพภาเกภวันตุเต ตังกตังตุเวติทังทินังปุญญาพลังมยาเยจตาตนาจานันติเทวกันตวานิเวทยงสัพเพโลกัมมิเยสัตตาชีวันตาหาระเหตุคายังโภชนังสัม
เพลปันตุมมเจต